เสียใจนำเด้ออ้าย ซอง หาซองให้นะครับ ก็ขอโทษหลายๆ ครับ สำหรับที่กิริยาที่แสดงออกไปบ่สมควรนะครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง มื้อนี้เข้ามาในเมืองครับ อยู่สวนวนารมย์ครับ ตอนนี้กำลังมาเอารถครับ มาเอารถเข้าอู่เคลมประจำปีนะครับ ลืมบอก เคลมประจำปี เอามาจอดไว้จักมื้อล่ะ มื้อที่ 9 แล้วครับ มื้อนี้ก็ไคแน่ครับ ได้มื้อนี้ก็โล่งอกครับ เพราะว่าซ่อมหลายหม่องนะครับ เฮ็ดสีเฮ็ดหยังครับ เฮ็ดสีกระจังหน้าทั้งเบิดเลยครับ แล้วก็ประตูครับ ประตูฝั่งคนขับ เป็นฮอยลึกเลยครับ แล้วก็บังโคลนรถนะครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ หม่องกัน เอ้ย ฝั่งพี้เขาเปลี่ยนให้ใหม่ครับ นี่ครับ อันเปลี่ยนใหม่ นี่ครับ ตัวนี้มันแตก แล้วก็ขัดบ่ออก แล้วก็กระจังหน้านี่ทั้งเบิดเลยครับ ตรงนี้มันอ้าตะกี้ครับ แล้วก็โครเมียมตัวนี้ เปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่ามันแตก เขาเอิ้นเขาควายนะครับ ภาษาในโรงงานครับ ตัวเขาควายมันสิเป็นพาร์ทตัวนี้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าทั้งเบิดเลยครับ เฮ็ดสีใหม่ครับ ไฟสิเอาไอ้ กย. ไอ้ 15 ที่เป็นแบบครีมนะครับ มาขัดอยู่ ผมซื้อน้ำยามาขัดแล้วมันขัดบ่ออกครับหม่อง มันบ่ใสนะครับ มันเก่าแล้ว รถ 6 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องดราม่าสู่ฟังพี่น้อง ไป เดี๋ยวผมขออนุญาตไปนั่งฝั่งพุ้นก่อน ไปนั่งอยู่ม้าหินตัวพุ้นกันครับ อันนี้สวนวนารมย์ในเมืองนะครับพี่น้อง สวนนี้บรรยากาศดีครับ ครับพี่น้อง ในสวนป่าวนารมย์นะครับ สวน เขาเอิ้นหยังก็อยู่แยกวนารมย์อะครับ ผมกะมาเทื่อที่สองนะครับ มีร้านกาแฟอยู่นี่นำครับ เดี๋ยวสิมานั่งอัดคลิป คือเสียงรถดังแท้ล่ะครับ ร่มรื่นนะครับพี่น้อง มานั่งกินกาแฟอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวผมบ่ได้กินดอก ค่ำแล้วผมมาซื้อน้ำ เดี๋ยวสิไปนั่งเว้าอยู่หั่นสู่พี่น้องฟัง อุ้ย มีกระรอกนำ นั่งเว้าเรื่องดราม่าสู่พี่น้องฟังกันครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อดราม่า พี่น้อง มีกระรอกนำครับ กระรอกอยู่ในป่ากลางเมือง <laughs> ร่มรื่นดีครับพี่น้อง ได้น้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวไปนั่งเว้าสู่พี่น้องฟังอยู่พุ้นกัน โอ้ อันนี้อยากเอาไปปลูกเฮือนนะ บรรยากาศดีคักครับ ยามกลางเว็นนี่ อันนี้เขาเย็นดีเด้อครับ เพราะว่ามันมีแต่ฮ่มไม้นะครับ อยู่กลางเมืองเลย สวัสดีพี่น้องเทื่อหนึ่งนะครับ หาหม่องตั้งกล้องบ่ได้เลยครับ ในนี่มันมืดแล้วนะครับพี่น้อง 5 โมงครึ่งแล้ว มันก็สิแบบมืดๆ ครึ้มๆ แน่ล่ะครับ เพราะว่ายามนี้มันเป็นยามหนาวนะครับ ก็สิมาเว้าเรื่องคลิปที่แล้วนะครับพี่น้อง คลิปที่ผมไปงานศพพ่ออ้ายนิวัฒน์นะครับ ที่ว่าไปโนนคูนนะครับ ไปกินทานนำพ่อเพิ่นมื้อส่งสการนะครับ กะมันสิมีอยู่ช่วงหนึ่งในคลิปนะครับ ช่วงนี้แหละครับ นี่ <laughs> สวัสดีครับ เสียใจนำเด้ออ้าย ซอง หาซองให้นะครับ บ่ ยากอยู่นะ นะครับ กะตามนั้นล่ะครับ ที่ผมเว้าไปกะสิแบบว่าเผลอเรอนะครับ ที่บ่ได้ตั้งใจนะครับ แต่ว่าให้เบิ่งที่เจตนาจริงๆ ผมนะครับ ว่าผมมีเจตนาจั่งใดนะครับ บางคนก็อาจสิถูกใจ บางคนก็อาจสิฮู้นะครับ บางคนก็อาจสิเข้าใจ บางคนก็อาจสิบ่เข้าใจ คือตามที่ผมอยากมาอธิบาย ผมก็บ่ค่อยสำบายใจคือกันครับว่า ปากบอกว่าเสียใจนำ แต่ว่าเว้าหัวนะครับ เว้าไปนำหัวไปนำนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าอ้ายเพิ่นก็ฮู้ถึงเจตนาผมอยู่ดอกครับ แต่ว่าบางคนที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่เพิ่นก็สิบ่ฮู้นะครับ ในเจตนาของเฮาจริงๆ แล้วก็ลักษณะคาแรคเตอร์ หรือว่าบุคลิกของเฮานะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ ผมก็สิเป็นคนเฟรนลี่แหน่จักหน่อยนะครับ ก็คือในงานศพเพิ่นก็บอกว่า อย่าสิเว้าไปนำหัวไปนำในคลิปนะครับ ก็ถูกต้องของเพิ่นนะครับ บางจังหวะช่วงนั้นนะครับ ที่แสดงความเสียใจนำ แต่ว่าเว้าไปนำหัวไปนำ ก็คือผมอยากชี้แจงที่ว่าบ่ได้พ้ออ้ายลาวดนนะครับ บ่ได้พ้ออ้ายนิวัฒน์นี่หลายเดือนแฮงนะครับ ผมพ้อหน้าเทื่อแรกสิดีใจแหน่จักหน่อยนะครับ ก็สิมีรอยยิ้มนะครับ ก็ให้กำลังใจเพิ่นเนาะ อันนี้ก็บ่ได้ว่ากันนะครับ พี่น้อง ก็สิแบบว่าอย่าถือสา บ่อยากให้ถือสาหม่องนี้นะครับ เบิ่งที่เจตนาผมดีกว่านะครับ ว่าผมมีเจตนาจั่งใดนะครับ แล้วก็อยากให้เบิ่งผมตั้งแต่ต้น แล้วก็ว่าสิฮู้ว่าผมเป็นคนแนวใดนะครับ ก็สิอธิบาย สามารถอธิบายนอกเหนือจากคำผมเว้าได้นะครับ ก็ที่ผมเฮ็ดไปก็แบบว่าถ้ามันบ่ถูกใจก็ขอโทษขออภัยนะครับ ผู้เบิ่งหลายๆ นะครับ ที่ว่ามันขัดหูขัดตา ที่ว่าผมเว้าคำว่าเสียใจนำเด้อ ล่ะผมก็หัวไปนำนะครับ ก็คือผมเพิ่งมาเบิ่งคลิปเจ้าของครับ เพราะว่าผมบ่กล้าเบิ่งในยูทูบคลิปต้นฉบับน่ะ ผมลบไปแล้วนะครับ ผมก็เลย คันสิเข้าไปเบิ่งในยูทูบเจ้าของอะ มันสิอิหยังก็ล่ะ ยูทูบอะ มันสิบล็อกครับ เพราะว่าช่องมันสิปลิวได้ เพราะว่ามันสิว่าเฮาปั่นโฆษณานะครับ ผมก็เลยไปยืมเครื่องแม่เบิ่งนะครับ ก็เลยฮู้ว่าตรงนั้นนะครับ เจ้าของน่าจะผิดอีหลีล่ะครับ ผมก็ว่ามันก็บ่ค่อยสมควรคือกันล่ะครับ ว่าผมเว้าไปนำหัวไปนำตรงนั้นนะครับ ก็เลยอยากออกมาอธิบาย อยากออกมาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับ คลิปนี้ก็คือ ก็ขอโทษอีกล่ะครับ ขอโทษผู้ชม แล้วก็ขอโทษไปถึงครอบครัวอ้ายนิวัฒน์นำเด้อครับ ขอโทษอีหลีครับ ที่ผมบ่ได้ตั้งใจนะครับ ตรงจุดจุดนั้นนะครับ ผู้ใดมาเบิ่งก็สิแบบว่าบ่ฮู้จักตัวตนผมก็สิเข้าใจผิดได้นะครับ ผมก็อยากให้เบิ่งที่เจตนาผมดีกว่านะครับ เบิ่งที่เจตนาผมดีกว่าเนาะพี่น้อง มันก็สิเว้ากลับไปกลับมาย้อนว่ารู้สึกผิดจากใจอีหลีล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าผมก็เชื่อว่าเพิ่นก็น่าจะบ่ได้ถือสาล่ะครับ เพราะว่าเฮาคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผู้ชมผู้ฟังผู้เบิ่งนะครับ อาจสิบ่คุ้นเคย เพิ่นก็อาจสิแบบว่า อื้อ จักหน่อยอะนะ อื้อ แบบตะหงิดจักหน่อยอะนะครับ คือผมไปเบิ่งคลิปเจ้าของนั่นล่ะครับ แบบมันก็บ่ค่อยสมควรอีหลีล่ะครับ ผมมาเบิ่งแล้ว ตอนแรกผมก็ คือจั่งบ่ได้เว้าผิดหม่องใดนะ ผมก็ว่าล่ะ ผมก็เลยตอบคอมเมนต์ไปล่ะครับ มีอยู่สองสามคอมเมนต์ที่เพิ่นคอมเมนต์มา ก็ถ้าทำอะไรไม่ดีไปก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็รู้สึกผิดอีหลีครับ ไปเบิ่งคลิปแล้วก็ แต่ว่าโดยวัฒนธรรมบ้านผมแล้วนะครับ หรือว่าคนสนิทกันน่ะ คือเฮาไปให้กำลังใจกัน แบบว่าบ่ต้องโศกต้องเศร้าดีกว่านะครับ เพิ่นว่าเป็นหยังคือต้องหัว งานเขาแบบว่าคนตายอิหยังจั่งซี้ ประมาณนั้นล่ะ ก็คืออันนี้ผมเข้าใจได้นะครับ แต่ว่าบ้านผมน่ะ ที่สนิทกันหรือว่าอันนี้ เพิ่นก็สิบ่ได้ปานนั้นดอกครับ เพราะว่ามันก็หลายมื้อแล้วเนาะครับเนาะ ก็สิแบบว่าบ่ได้ถือสากัน บ่ได้โศก บ่ได้เศร้าปานนั้นนะครับ เพราะว่าก็อยากให้กำลังใจเจ้าภาพ อยากให้กำลังใจครอบครัวคนเสียนะครับ ก็บ่อยากโศกอยากเศร้าหลายนะครับ ครับ ก็นั่นล่ะครับพี่น้อง ก็ทั้งเบิดทั้งมวลก็บ่มีเจตนาหยังที่บ่ดีนะครับ ก็มีแต่เจตนาที่แสดงความเสียใจกับครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะครับ ผมก็เห็นคลิปเจ้าของแล้วก็บ่ได้สำบายใจดอกครับพี่น้อง ก็เลยอยากมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ ก็มื้ออื่นนะครับ ก็สิไปทำบุญกับอ้ายเพิ่นนั่นล่ะครับ พี่น้อง ก็สิน่าจะได้ออกเดินทางแต่เช้านะครับ มันก็ห่างกันประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ อุบล เขื่องในกับโนนคูนนะครับ ก็สิไปใส่บาตรเก็บกระดูกนำเพิ่นล่ะครับ พี่น้อง ครูบาแปดองค์เพิ่นว่าครับ โทรไปถามอ้ายเพิ่นว่างั้น ก็สิได้เตรียมไปหาซื้อของเตรียมของไปใส่บาตรนำเพิ่นล่ะครับ ไปใส่บาตรเช้านะครับ หลานสาวก็ไข้เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ ให้หลานข้างบ้านนะครับ พาขับเข้ามาส่งในเมือง ผมนั่งแท็กซี่มาเอารถครับพี่น้อง ก็เลยให้แม่กับหลานเข้ามาลัดกันนะครับ ผมก็สิไปหาอยู่คลินิกพุ้นล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าหลานโตไข้ฮ้อนแฮงครับ โตฮ้อนแฮง เป็นไข้ ลมก็มา แบบว่า โตก็เย็นลงแล้วครับ เดี๋ยวนี้ผมออกมาจากบ้านว่าหั่น แต่ว่ายังเหลือคอ ย้านคอแดงนะครับพี่น้อง เพราะว่าบ่มีเสียงแล้ว ล้างจมูกแล้ว เมื่อเช้าหันใจบ่ออกนะครับ ป้ายายรัดล้างจมูกให้แล้วนะครับ หลานเป็นไข้นี่ผมคิดยากไว้โลด มันยากอะครับพี่น้อง มันแบบว่า เด็กน้อยมันแอ่วเนาะครับ พี่น้อง มันบ่คือผู้ใหญ่ แบบว่าผู้ใหญ่เป็นหยังเจ็บหม่องใดยังบอกนะครับ บ่ฮู้เด็กน้อยว่ามันเจ็บหม่องใดนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายดอก ก็เอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง อย่าเพิ่งเบื่อดราม่ากันเด้อครับพี่น้อง แบบว่าผมอยากมาอธิบายให้ฟังซื่อๆ ครับว่ามันเป็นแนวใดนะครับ ก็ขอโทษอีกเทื่อหนึ่งล่ะครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายล่ะ คลิปนี้ก็สิออกมาขอโทษเพิ่นนะครับ ผมก็บ่มีเจตนาที่บ่ดีเนาะครับ บ่เห็นอ้ายเห็นชาย บ่เห็นกันโดนนะครับ ก็ดีใจเป็นธรรมดาล่ะครับ ก็ให้กำลังใจกัน จักสิว่าแนวใด เอาล่ะครับ คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้แล้ว เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง มื้ออื่นไปใส่บาตรนำกัน ไปเอาบุญ เก็บกระดูกพ่อเพิ่นนะครับ พ่อไอ้นิวัฒน์นั่นล่ะ ไปพ้อกันอยู่ศรีสะเกษครับ คลิปหน้า คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ